ฉัน
พูดไม่เก่ง และง้อใครไม่บ่อย ชอบเอาแต่ใจเล็กน้อย ไม่ค่อยเข้าใจผู้หญิง ซ่อนความรู้สึก ลึกแต่ว่าจริง ถึงตัวจะโดนทอดทิ้ง หัวใจก็ยิ่งรู้ไหม
ใครร้องแทนเกิดได้
เธอบังเอิญค่อนข้างกังวล กับคนบางคนที่เหมือนจะดีแต่ทุกคำที่บอกเขาก็แค่มาหลอกรักเขาไปแล้วติดล้อ ออกอาการใจ ช้ำทุกที เสี่ยงกับฉันไหมเธอ เสี่ยงกับฉันได้หรือเปล่า ไม่ว่ากันหรอกเธอยังไม่เชื่อ แต่ขอให้เธอไว้ใจ เสี่ยงให้ฉันทำเพื่อเธอ ให้ฉันรักเธอได้ไหม รักเมื่อไรเธอรู้ว่าไม่เสี่ยงเลย ฉันดูไม่ดีดูไม่ดีใช่ไหมทำอะไรลงไปมันยิ่งไม่เข้าตาที่ยังมายืนทำบ้าคอยก่อแต่ความวุ่นวาย ฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้นนี่คือเหตุผลที่เธอไม่มีวันเข้าใจถึงเธอจะมองแบบไหนรักเธออยู่ดี เพราะรักเลยดูอ่อนแอ เธอก็ไม่ต้องแคร์อะไรกับฉัน ปล่อยให้มันผ่านไม่ทรมานก็ดี ไม่รักเธอก็ต้องไป ใครเป็นเธอก็ทำอย่างนี้ คนดีๆฉันแค่ยินดีกับเธอ
อ้าวเกาหลีจำไม่ได้
사랑하지 않아도 떠난 거야
ชอบคำนี้ที่สุดเลย 내게는
เพลงเราจำได้มากกว่า
그라것을
ฉันดูไม่ดีดูไม่ดีใช่ไหมยิ่งทำอะไรลงไปมันยิ่งไม่เข้าตาที่ยังไม่ยืนทำบ้าคอยก่อแต่ความวุ่นวาย ฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้นนี่คือเหตุผลที่เธอไม่มีวันเข้าใจถึงเธอจะมองแบบไหนรักเธออยู่ดี
จำได้ไหมว่าเพลงอะไรต่อ ได้ยินว่าเขาชอบโทร
มาหาทุกคืน และเธอก็มีเรื่องคุยกับเขาทุกวัน เธอเรื่องอะไรไม่เข้าไปถามละกัน ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของเธอแต่บางครั้งที่ต้องรับแต่บางทีมันไม่รับ แต่เขาเป็นใครเธอไม่มีสิทธิ์ได้รู้
ยังไงก็ต้องได้ไม่กี่ได้ก็ไม่ไหวไม่ทางยังไงก็ลองคิดดู
คิดดู
มันสายเกินไปครับคุณหมอ
มันยังไม่สายเกินไป นี่เรื่องของเราไม่ใช่ของใคร บอกเขาทำไมนะเธอ เริ่มกันที่เราจบกันที่เรา หากเรายังเป็นเหมือนเคย เพราะฉันยิ่งเห็นเธอไว้ใจเขาฉันยิ่งปวดใจ เพราะฉันไม่รู้จะวางใจเขาไปได้อย่างไร ถ้าเธอยังคิดว่าเธอยังรักฉันอยู่ใช่ไหม โหแต่เขาเหอะนะ
ขอบคุณครับ เออ